สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดภาพคุ้นตาของบรรดาครูผอ.โรงเรียนถือไม้กวาดทำความสะอาดไม่เว้นแม้แต่วันหยุดเพจ เฟซบุ๊ก อีซอได้โพสต์ภาพเรื่องราวสุดประทับใจสำหรับผู้อำนวยการอุทัยไร้ขามประจำโรงเรียนบ้านตาดน้อยตำบลทะแมนชัยอำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์ที่ออกมาถือไม้กวาดทำความสะอาดรอบๆโรงเรียนเป็นประจำทุกวันโดยเพจ เฟซบุ๊ก ได้โพสต์ข้อความระบุว่ากลายเป็นภาพคุ้นตาของบรรดาครูที่พักอาศัยในโรงเรียนบ้านหนองตาดน้อยที่จะพบเห็นชายคนนี้ที่มีตำแหน่งเป็นถึงผอ.ออกมาถือไม้กวาดทำความสะอาดรอบๆโรงเรียนเป็นประจำทุกวันถ้าบริเวณตรงไหนของโรงเรียนเก่าทรุดโทรมผอ.ก็จะลงมือช่วยทาสีซ่อมบำรุงอาคารด้วยตนเองบ่อยครั้งที่ช่วยเดินสายสายไฟคู่กับภารโรงกลายเป็นวันทำงานปกติผอ.คนนี้ก็จะเข้าครัวทำอาหารให้ครูทานหรือเข้าสอนแทนครูที่ลาป่วยการกระทำที่ไม่ติดยศตำแหน่งไม่เคยเป่าประกาศบอกใครกลายเป็นความประทับใจของครูและลูกศิษย์ในโรงเรียนแห่งนี้เรื่องราวของผู้อำนวยการโรงเรียนเล็กๆในต่างจังหวัดได้รับความชื่นชมเพื่อเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับอีกหลายๆคนขอขอบคุณข้อมูลจาก ที นิวส์ ขอบคุณค่ะ